ครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ในกลุ่มติวสอบของสวนผักติวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาติวในเรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 กัน มันมีอะไรกันบ้าง ไฟล์ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นไฟล์ที่อยู่ในหนังสือที่กำลังปรับปรุงนะครับ เนื่องจากกำลังจัดพิมพ์เพื่อจะจำหน่ายเป็นฉบับพกพานะครับ ฉบับเล่มเล็กกว่ากระดาษ A4 จะเล่มเล็กกว่าจะได้พกพาสะดวกเป็นการสรุปนะครับท่านใดสนใจเดี๋ยวไว้ให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อย inbox มาสอบถามกัน แต่ก็เอารายละเอียดตรงนี้มาติวให้กับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มด้วย นะครับ เรามาดูกันเนาะพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นยังไง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมสรุปมา เพราะฉะนั้นถ้าอยากที่จะได้มากกว่านี้ ผมบอกแล้วนะครับว่าการติวคือต้องติวแบบสรุป ไม่ใช่ติวทุกอย่างเลยนะการติวคือต้องทำให้คุณเนี่ยลด เขาเรียกว่าไงลดเวลาในการอ่านหนังสือที่มันมากขึ้นให้เหลือน้อยลงและเข้าใจมากขึ้น คราวนี้ผมจะเอาประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่ามันน่าจะออกข้อสอบเอามาให้ นะครับ สิ่งไหนที่ผมบอกว่าให้คุณกลับไปอ่านเองนะครับ อ่านเองคุณก็ต้องไปอ่านเองนะครับ สิ่งไหนที่ผมบอกว่าตรงนี้สามารถจำคุณก็ต้องจำสิ่งไหนที่ผมอธิบายได้คุณจะอธิบายเลยนะครับ บางคนงงว่าอ้าวฉันเสียค่าสมัครเข้ามาติวแล้วเนี่ยทำไมคุณไม่อ่านให้ฉันฟัง ผมมาติวให้คุณนะผมไม่ได้อ่านให้คุณฟังนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำจริงๆคือคุณต้องฝึกและต้องอ่านได้ตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าให้ผมอ่านให้ฟังนะฮะผมอ่านคือผมได้ แต่วันนี้ผมมาชี้จุดทำให้คุณเนี่ยได้อ่านหนังสือได้น้อยลง ดูกัน พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 ให้ไว้วันที่อะไร 21 สิงหาคม 2534 นะครับ ให้ไว้วันที่ 21 สิงหาคมโอเคนะ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือนายอนันต์ปัญญาละชุนนะครับนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ตรงนี้ที่ผมบอกไม่น่าจะเป็นประเด็น ผู้รับสนองพระบรมราชโองการให้ไว้วันที่เท่าไหร่เนี่ยมันนานมาแล้ว มันตั้งแต่พ.ศ. 2534 แล้ว แต่ประเด็นสำคัญนี่มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ประเด็นสำคัญนี่มันอยู่นี่นี่พระเอกของมันพระเอกของมันพระเอกพระเอก พระเอกนะ มาดูคืออะไรจำไว้เสมอว่าให้จัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย มีอยู่3ประเภท นะครับ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมีอยู่3ประเภทคือกลาง ภาค แล้วก็ท้องถิ่นนะครับกลางภาคถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจด้วย ส่วนกลางเราต้องเข้าใจความหมายของส่วนกลางก่อนส่วนกลางคือการรวมอำนาจคือรวมอำนาจไว้ที่ส่วนกลางอย่างเดียวนะครับ ส่วนภูมิภาคคือการแบ่งอำนาจแบ่งอำนาจก็คือส่วนกลางแบ่งอำนาจมาให้ส่วนภูมิภาคนะครับหลังจากนั้นกระจายอำนาจการกระจายอำนาจก็คือช่วยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอบจ.
เทศบาลอบต.พัทยาหรือกทมนะครับช่วยกันในการบริหารจัดการเกี่ยวกับท้องถิ่นนั้นๆนะครับก็จะมีการเลือกตั้งนายกเห็นไหมแต่ตรงนั้นเราเป็นประเด็นเอาประเด็นตรงนั้นปล่อยไปก่อนเราจะมาเอาตรงนี้ก่อนเป็นที่สำคัญเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสนใจอย่างอื่นสนใจอยู่ที่หน้าจอที่ท่านกำลังดูอยู่ณตอนนี้นะครับเพื่อตัวท่านเอง นะ โอเคนะครับ ลุยกันต่อ อ่ะต่อไป มาดูกันนะครับ การพักถิ่นคราวนี้ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับโอเคมาดู ระเบียบบริหารราชการส่วนกลางคือการรวมอำนาจอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ตั้งแต่ขั้นต้นนะครับจะประกอบไปด้วยสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมทุกข้อเนี่ยเป็นนิติบุคคลบางคนงงว่านิติบุคคลคืออะไรนิติก็คือกฎหมายบุคคลก็คือเป็นกฎหมายของบุคคลคือเป็นการสมมุติอะกฎหมายสมมุติมาว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นคนอะเนี่ยไม่ว่าสำนักนายกรัฐมนตรีคือเป็นคนกระทรวงก็คือคน โอเคนะครับส่วนกระทรวงเนี่ยกระทรวงในปัจจุบันมันไม่มีแล้วไอ้ทบวงขออภัยนะฮะทบวงเนี่ยทบวงเนี่ยปัจจุบันมันไม่มีแล้วแต่ถ้าเขายังถามอยู่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยให้เราตอบกับทบวงด้วยเพราะว่ามันยังมีอยู่เขายังไม่ได้ออกไปจากกฎหมายฉบับนี้โอเคนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย มีฐานะเทียบเท่ากับกระทรวง ไอ้1กับ2เนี่ย1กับ2เนี่ยมันเท่ากันนะครับ1กับ2เนี่ยมันเหมือนกันนะครับฐานะมันเท่ากันนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีมีใครเป็นหัวหน้า คือใครก็นายกรัฐมนตรีใช่ไหมส่วนกระทรวงก็คือใครอ่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุพงษ์เผ่าจินดาใช่ไหมครับ คราวนี้ทบวงปล่อยไปมีแต่กรมกรมก็คืออธิบดีกรมไงอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นไหมครับก็จะเป็นสิ่งนั้นก็จะกลายเป็น สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือส่วนกลางนะครับส่วนกลาง โอเค นะครับส่วนกลางเสร็จคราวนี้เข้าไปดูนะฮะสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะเทียบเท่ากระทรวง <coughs> ขออภัยนะครับต่อเลยคราวนี้สิ่งตรงนี้ที่เป็นประเด็นในการที่จะคิดว่าเอาไปออกข้อสอบได้ นะครับบางคนยังไม่เข้าใจในการที่เราจะเอาไปใช้แล้วก็เอาไปอ่านนะครับ สิ่งนี้ที่อยู่ในกรอบนะครับที่อยู่ในกรอบแล้วผมจะทำเป็นไฮไลท์นะฮะแล้วเราจะเข้าใจ ไปพร้อมกันเลยนะดู การจัดตั้งการรวมหรือการโอนส่วนราชการให้ตาเป็นพระราชบัญญัติ การจัดตั้งการรวม หรือการโอนส่วนราชการให้ตาเป็นพระราชบัญญัติเป็นพระราชบัญญัติทำไมถึงต้องเป็นพระราชบัญญัติจำไว้เสมอว่าการที่จะเป็นพระราชบัญญัติได้ต้องมีเกี่ยวกับ สิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาเกี่ยวกับพวกนี้ งองูนะดูให้เป็นงองูนะเงินหรืองบประมาณ2เลย คืออะไร คน เป็นคอควายนะคน หรืออัตรากำลังนะครับเพราะทำไมดูนะการจัดตั้งการรวมหรือการโอนส่วนราชการให้ตาเป็นพระราชบัญญัติเพราะมันมีเงินกับคนเข้ามาเกี่ยวข้องกันการจัดตั้งคุณต้องใช้เงินไง การรวมคืออะไรคุณก็ต้องเอาคนมารวมกันใช่ไหมเอาพนักงานมารวมกันพนักงานจ้างตามกระทรวงต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมารวมกันพอมารวมกันเสร็จก็ต้องกลายเป็นพระราชบัญญัติเพราะพระราชบัญญัติเนี่ยเป็นกฎหมายที่ใหญ่ใช่ไหม คราวนี้มาดูการรวมหรือการโอนส่วนราชการถ้าไม่มีดูนะถ้าไม่มี การกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างเพิ่ม ให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกา ย้ำนะครับ ถ้าไม่มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างเพิ่มขึ้นให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาดูนะผ่านไปอีกหนึ่งนะคราวนี้การเปลี่ยนชื่อการยุบกระทรวงทบวงกรมให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาคราวนี้บางคนงงการเปลี่ยนชื่อยุบกระทรวงทบวงกรมทำไมไม่เป็นพระราชกฤษฎีกาเพราะอะไร ครับ การเปลี่ยนชื่อยุบกระทรวงทบวงกรมให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาเพราะอะไร ก็คือเช่นการเปลี่ยนชื่อคุณแค่เปลี่ยนชื่อไงคุณไม่เกี่ยวกับเงินไม่ได้เกี่ยวกับคนอยู่แล้วใช่ไหมคุณแค่เปลี่ยนชื่อเช่นกระทรวงนี้กระทรวงสวนผักกลายเป็นกระทรวง คนทำสวนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ใช้ก็มันก็เป็นกระทรวงเดิมอ่ะมันก็ตั้งอยู่ที่เดิมอ่ะคุณไม่ได้ไปทำอะไรคราวนี้ยิ่งยุบเนี่ยยุบก็คือยุบกระทรวงนั้นทิ้งไปใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นกรมไหนก็คือยุบทิ้งคุณก็ไม่ต้องใช้ตังอะไรมากเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็กลายเป็นพระราชกฤษฎีกาโอเคนะครับจบนะตรงนี้ ให้จำเสมอว่าพระราชบัญญัติคือมีเงินกับคนเข้ามาเกี่ยวข้องพระราชกฤษฎีกาคือไม่มีเงินไม่มีคนมาเกี่ยวข้อง โอเคผ่านนะครับต่อไป ระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคคือการแบ่งอำนาจคือส่วนกลางเนี่ยแบ่งอำนาจมาให้กับส่วนภูมิภาค เราต้องเข้าใจแล้วว่าส่วนภูมิภาคคราวนี้เราก็ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าส่วนภูมิภาคมันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นส่วนภูมิภาคก็จะมีจังหวัดอำเภอตำบลนี่ก็ด้วยนะตำบลหมู่บ้านเนี่ยก็คือส่วนภูมิภาคแต่เราเอาเฉพาะใหญ่ๆมาจังหวัดกับอำเภอพอมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับคราวนี้มาดูจังหวัดกันจังหวัดเนี่ยคือเป็นนิติบุคคลนะ ให้รวมท้องที่หลายๆอำเภอตั้งขึ้นเป็นจังหวัดมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ คราวนี้มาดูการตั้งยุบและเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัด ให้ตาเป็นพระราชบัญญัติเมื่อกี้คนงงแน่นอนต้องมีคนสงสัยแน่การตั้งยุบและเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดให้ตาเป็นพระราชบัญญัติไม่เห็นไหมเราตั้งเห็นยุบ แต่มันไม่เห็นเลยไม่เห็นมีคนอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลยทำไมเห็นถึงเป็นพระราชบัญญัติล่ะ ดู การตั้งคุณตั้งนะครับคุณต้องเข้าใจว่าคุณจะตั้งจังหวัด A ขึ้นมาเนี่ยคุณต้องใช้เงินนะฮะ คุณต้องใช้คนนะครับเช่นคุณจะตั้งจังหวัดใหม่ขึ้นมาเนี่ย คุณจะตั้งจังหวัดใหม่ขึ้นมา1จังหวัดคุณจะต้องใช้คนเพิ่มต้องใช้เงินเพิ่มเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นพระราชบัญญัติและยุบปะ ยุบคือ ยุบแล้วไม่ใช่พื้นที่ตรงนั้นมันจะหายไปซะหน่อยใช่ไหมยุบเนี่ยเช่นมีจังหวัด A กับจังหวัด B อยู่ใกล้กัน สมมุติเนี่ยมันใกล้กันเลยมีเขตพื้นที่อยู่ตรงนี้เขตเป็นเขต เขตนี้นะ เนี่ยอันนี้ก็เขตภูเขา นะครับมองให้ออก เนี่ย A กับ B โอเคนะครับคราวนี้มองให้ออกว่ามันเป็นยังไงคราวนี้ A คือตรงนี้ใช่ไหม A อันนี้คือพื้นที่ A ใช่ไหมอันนี้คือพื้นที่ B คุณจะยุบ จังหวัด A อ่ะพอคุณยุบจังหวัด A ไปแล้วปุ๊บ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 ยุบไปแล้วยุบไปแล้วนะ เนี่ยยุบไปพื้นที่ตรงนี้ต้องกลายเป็นจังหวัดของ B ไง B ต้องมาดูแลเพราะฉะนั้นพอการที่ B ต้องมาดูแลจังหวัดนี้ก็กลายเป็นคนก็ต้องเพิ่มไปอยู่ในจังหวัด B ถูกไหม เหมือนกันเหมือนกันคราวนี้เปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดล่ะก็เช่นเดียวกันเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัด คุณจะเอาพื้นที่ส่วนนี้มาให้จังหวัด B เอาพื้นที่ส่วนนี้ของจังหวัด A มาให้ส่วนจังหวัด C อย่างเงี้ย คุณเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดคุณก็ต้องตาเป็นพระราชบัญญัติเพราะคุณมีอัตรากำลังและมีงบประมาณเพิ่มขึ้นโอเคนะครับ คราวนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นคนดูแลจังหวัดนะฮะก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นคนดูแลจังหวัดแล้วก็รับนโยบายจากพวกรัฐมนตรีต่างๆมานะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยอยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทย ตรงนี้คณะกรรมการกรมการนะครับจังหวัดประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานจำแค่นี้พอนะครับถ้าอยากจำเยอะกว่านี้อ่านเองนะครับตรงนี้ต้องอ่านเองตรงนี้ผมไม่อ่านให้ฟังนะโอเคนะครับมาตรงนี้เลยในจังหวัดหนึ่งให้มีผู้ว่าราชการจังหวัดคนหนึ่งเป็นผู้รับนโยบายและคำสั่งจากรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรม เพื่อมาอะไรมาปฏิบัตินะครับ ให้เหมาะสมกับท้องที่และประชาชนแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ และถ้าสมมุติ ยังไงอ่ะไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดล่ะทำไงอ่ะ เห็นไหมครับเนี่ยหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้รักษาราชการแทนเลยและถ้าไม่มีตำแหน่งรองอีกอ่ะหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็คือให้ผู้ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รักษาราชการแทนโอเคนะครับ ตรงนี้ง่ายๆเนาะ ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ก็คือเนี่ยตามนี้เลยบริหารหน้าที่ตามกฎหมายบริหารราชการตามที่คณะรัฐมนตรีสั่งนะครับบริหารราชการตามคำแนะนำคำชี้แจงผู้ตรวจ ราชการในกระทรวงนะครับกำกับดูแลปฏิบัติราชการที่อยู่ในส่วนภูมิภาคนะฮะ แล้วก็ประสานงานร่วมมือเสนองบประมาณต่อกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ควบคุมดูแลบริหารราชการส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตามกฎหมาย แล้วก็บรรจุแต่งตั้งให้บำเหน็จและลงโทษข้าราชการส่วนภูมิภาคในจังหวัดตามกฎหมายด้วยนะครับตรงนี้คือ อำนาจและหน้าที่นะครับก็จำมานิดนึงก็ดีนะฮะนะครับเราก็ไม่ได้สอบผู้ว่านะฮะเราสอบท้องถิ่นนะครับแต่ก็รู้ไว้นิดนึง ต่อไป เรารู้จักจังหวัดไปแล้วเรามารู้จักอำเภอกันบ้าง อำเภอ ในจังหวัดหนึ่งเนี่ยให้มีหน่วยราชการบริหารรองจากจังหวัดเรียกว่าอำเภอ นะครับการตั้งยุบและเปลี่ยนเขตอำเภอให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาเอางงบางคนงงแน่นอนการตั้งยุบและเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอทำไมมันเป็นราชกฤษฎีกาวะเมื่อกี้เปลี่ยนแปลงตั้งพวกเกี่ยวกับพระราชอะไรอะ จังหวัดก็ให้เป็นพระราชบัญญัติก็ดูนะการตั้งคุณเห็นไหมครับการตั้งการยุบหรือเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอคุณตั้งอ่ะมันก็ยังอยู่ในจังหวัดอ่ะคืออำเภอมันเล็กกว่าจังหวัดไงเนี่ยอำเภอเนี่ย มันเล็กกว่าจังหวัดเข้าใจไหมครับ มันเล็กกว่าจังหวัดคราวนี้ อำเภอมันก็อยู่ในจังหวัดอ่ะ เนี่ย อันนี้คือจังหวัดนะ อันนี้คืออำเภอ อำเภอทั้งหลาย ใช่ไหมครับอำเภอทั้งหลาย เช่นคุณจะยุบจังหวัดนี้ ให้มาอยู่รวมกันมันก็ยังอยู่ในจังหวัดเห็นไหมมันก็ยังอยู่ในจังหวัดอยู่มันยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นในจังหวัด โอเคนะครับมันก็เลยกลายเป็นพระราชกฤษฎีกา อำเภอคือใครดูแลก็มีนายอำเภอใช่ไหมนายอำเภอดูแลนะครับ นายอำเภอดูแลแล้วก็รับผิดชอบแล้วก็ในอำเภอเนี่ยมีเขาเรียกว่าไงอ่ะสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับมาจาก อย่างบางคนบอกโอ้งงในอำเภอกรมการปกครองหรือเปล่ากรมการปกครองนั้นปลัดอำเภอนะครับปลัดอำเภอ ตรงนี้ก็ดีก็อ่านเองนะครับตรงนี้เพราะว่าผมจะเน้นเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญนะครับเราไม่ได้สอบในอำเภอเนาะโอเค ฉะนั้นเราไปดูเรื่องอื่นต่อ ในเรื่องของระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นการกระจายอำนาจนะครับการกระจายอำนาจ ให้จัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้าง มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุขาภิบาล เทศบาลสุขาภิบาลปัจจุบันไม่มีแล้วนะแล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นอื่นตามที่กฎหมายกำหนดเช่นอะไรอบต.กรุงเทพมหานครพัทยากรุงเทพมหานครกับพัทยาเนี่ยเป็นรูปแบบพิเศษนะครับก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เหมือนเปรียบเทียบกับเป็นเกี่ยวยังไงเป็นจังหวัดหนึ่งเลยนะครับกรุงเทพมหานครส่วนพัทยาเนี่ยเกี่ยวกับการเศรษฐกิจไงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็เลยแบบต้องการที่จะปกครองตัวเอง ในที่ได้ข่าวมาว่าก็อาจจะมีเชียงใหม่ที่กำลังจะทำเป็นเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ คราวนี้เราต้องจำเช่นเขาถามข้อสอบถามมาว่าข้อใดต่อไปนี้เป็น อยู่ในระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นถ้าเขามีสุขาภิบาลเข้ามาด้วยเราต้องตอบสุขาภิบาลนะครับเพราะว่าสุขาภิบาลยังอยู่ในกฎหมายเขายังไม่ได้เอาออกไปนะครับ คราวนี้เมื่อได้รับมอบอำนาจแล้วผู้มอบอำนาจมีหน้าที่กำกับติดตามผลการปฏิบัติราชการของผู้รับมอบอำนาจและให้ผู้มีอำนาจและแนะนำแก้ไขปฏิบัติราชการของผู้รับมอบอำนาจได้นะครับ ตรงนี้ก็จำไว้นิดนึงต่อไป คณะกรรมการ พัฒนาระบบราชการก็คือกพลเนี่ยกพลนะครับ ตรงนี้อ่านเองนะมีใครบ้าง นะครับประกอบด้วยใครอ่ะนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานก็คือนายกนั่นแหละเป็นประธาน นะครับจำไว้แค่นายกเป็นประธานโอเคนะคราวนี้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยอย่างน้อย3คนต้องทำงานเต็มเวลาด้วยนะ เลขาธิการกพลเป็นกรรมการและเลขานุการโดยตำแหน่งเลยนะครับ การแต่งตั้ง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาจากรายชื่อบุคคลที่ได้รับการเสนอโดยวิธีสรรหา โดยวิธีการสรรหา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับ สรรหานะครับตามหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาที่คณะรัฐมนตรีกำหนด คราวนี้เรามาดูตรงนี้ <coughs> กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ก็คืออะไรก็มีสัญชาติไทยไง ใช่ไหมไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เคยรับโทษจำคุกนะครับ ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไม่เคยถูกไล่ออกปลดออกนะฮะก็แค่นี้ ต้องจำไว้เสมอนะครับคราวนี้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ4 ปี นะ4 ปีอาจได้รับแต่งตั้งอีกแต่ไม่เกิน2วาระติดต่อกันนะครับ คราวนี้ถ้ามันอยู่ได้4 ปีแล้วใช่ไหม2วาระติดต่อกันไม่ได้ แต่ถ้ามันจะออกอย่างอื่นล่ะก็เนี่ยตายมันต้องออกอยู่แล้วเนาะ ลาออกขาดคุณสมบัติต้องห้ามคุณสมบัติต้องห้ามก็ขึ้นมาดูอันนี้เนี่ยคุณสมบัติต้องห้ามนะครับ4คณะรัฐมนตรีให้ออกเพราะบกพร่องต่อหน้าที่คุณบกพร่องเองคุณก็ต้องออกนะครับ จบครับจบสำหรับ ระเบียบบริหารราชการส่วน ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะฮะ2534นะครับจบแค่นี้สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่จะออกข้อสอบได้นะครับก็อยากให้ทุกท่านอ่านฉบับเต็มด้วยนะฮะอ่านฉบับเต็มมันก็จะเข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าสมมติไม่มีเวลาที่จะอ่านฉบับเต็มจริงๆก็มาฟังวิดีโอที่ผมติวในนี้ในคราวนี้ผมจะมาแถมด้านล่างด้วย ด้านล่าง อันนี้เป็นไม่ใช่ฉบับไอ้นี่นะครับแต่ว่าเป็นพื้นฐานเฉยๆผมพอดีผมทำตรงนี้ไว้ไลฟ์สดฟรีหน้าเฟซก็เลยคิดว่าเอามาพูดกันให้จบกันไปเลยนะเพราะว่ามันอยู่ในเฟรมเดียวกันแล้ว อ่ะดูกันไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ไม่มีอวตารนะ ไม่ได้ใส่อวตารมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยอ่ะจะประกอบองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะครับ เป็นราชการส่วนท้องถิ่นด้วยอ่ะ เขตขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือเขตจังหวัดนั่นแหละนะครับคราวนี้เนี่ยใน เป็นส่วนคานอำนาจกันก็จะมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกสภาก็คือสจ.นะครับสจ.นายกก็นายกอบจ.นะครับ คราวนี้เขาต้องดูว่าแต่ละที่เนี่ยจะต้องตั้งสจ.เนี่ยให้เลือกตั้งสจ.เนี่ยทำยังไงใช่ไหมจะ จะต้องมีกี่คนสจเนี่ยต้องมีกี่คนในจังหวัดหนึ่งดูเลย เขาให้ยึดเกี่ยวกับราษฎรจำนวนราษฎรเป็นหลัก เช่นไม่เกิน 500,000 คนให้มี24คนไม่เกินกว่า 500,000 คนแต่ไม่เกิน1ล้านคนให้มี30คน เกินกว่า1ล้านคนแต่ไม่เกิน1,500,000 คนให้มี36คนเกินกว่า1,500,000 คนแต่ไม่เกิน2ล้านคน นะครับก็คือมี42คนเกิน2ล้านคนขึ้นไปคือมี48คนเพราะฉะนั้นต้องจำนะครับมันเพิ่มทีละ6 6 4 24 6 5 30 6 6 3 6 6 7 4 2 6 8 4 8มันเป็นสกุลแม่6เลย เห็นไหมครับมันเป็นสกุลแม่6เพราะฉะนั้นจำให้ได้นิดหนึ่งนะฮะ อายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีกำหนดคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งเลยนะครับ ประธานและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยถ้าต้องการที่จะลาออกต้องยื่นลาออกต่อ ผู้ว่าราชการจังหวัดเท่านั้น คราวนี้ประเด็นสำคัญมันจะมีส่วนที่เขาประกาศใช้ออกมาในเรื่องของกฎหมายท้องถิ่นนะครับ ที่เปลี่ยนก็คือจะมีเปลี่ยนของอบต.พัทยาเทศบาลอบจเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยไอ้กฎหมายสี่มุมเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นที่เปลี่ยนมาผมก็เอาลงมาในนี้ให้แล้วล่ะ นะครับคราวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเหมือนกันหมดเลยเนี่ย <coughs> นายกอบจนายกทั้งหมดเลยเนี่ยเขาจะเหมือนกันนะครับ1มีอายุไม่ต่ำกว่า35ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง มีอายุไม่ต่ำกว่า35ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง เข้าใจไหมครับว่าในวันเลือกตั้งไม่ใช่วัน สมัครเลือกตั้งแต่ในวันเลือกตั้งคุณเลือกตั้งวันที่24เมษายน สมมตินาย A สมัครลงนายกนะครับพอถึงวันที่24เมษายนนาย A ครบ35ปีบริบูรณ์เป๊ะนาย A ก็คือลงรับสมัครเลือกตั้งได้โอเคนะครับ2สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี หรือเทียบเท่าหรือเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็สามารถที่จะสมัครได้ จำไว้เนี่ยอายุ ไม่ต่ำกว่า35การศึกษาป.ตรีแต่ถ้าเคยเป็นผู้บริหารหรือสมาชิกท้องถิ่นก็สมัครได้ นายกอบจ.มีวาระ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งติดต่อเกิน2วาระไม่ได้นะครับเช่นติดต่อเกิน2วาระไม่ได้ใช่ไหม นายกอบจ.เนี่ยเช่นคุณสมัครรับเลือกตั้งมาคุณชนะ แต่ว่าคุณอยู่ได้ประมาณ2วันเองแต่คุณลาออกเลย ก็เท่ากับโอ้ฉันยังอยู่ไม่ถึง4ปีเลยจะนับฉันเป็น1วาระได้ยังไงใช่ไหมแต่คุณอยู่ได้แค่2วันหรือ1วันเนี่ยคุณก็นับเป็น1วาระเลยโอเคไหมครับ1วาระเลยและติดต่อเกิน2วาระไม่ได้โอเคนะครับจบนะครับและ ตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยตรงที่ผมบอกอยู่เนี่ยตรงนี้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 นะครับเป็นเหมือนกันทั้ง4พรบไม่ว่าจะเป็นอบจ.อบต.พัทยาเทศบาลเหมือนกันหมด นะครับ โอเคนะผ่าน ต่อไปนายกอบจเนี่ยเขาจะทำงานก็คงเหนื่อยเขาเลยต้องมีรองนะครับมีรองคราวนี้มีรองการที่จะมีรองของเขาเนี่ยเขาก็ต้องยึดกับใครยึดกับจำนวนสจหรือสอบจ หรือสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยแหละสมาชิกสภานะครับ ถ้า24คนหรือ30คนเนี่ยให้แต่งตั้งรองได้ไม่เกิน2คนนะฮะถ้าสมาชิก36หรือ42คนให้แต่งตั้งรองได้ไม่เกิน3คน ถ้า48คนให้แต่งตั้งรองได้ไม่เกิน4คนนะครับนายกอบจลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเท่านั้น นะครับ ต่อไปเป็นพระราชบัญญัติเทศบาล2496นะครับ การจัดตั้งเทศบาลเมื่อท้องถิ่นใดมีสภาพอันสมควรยกฐานะเป็นเทศบาลให้จัดตั้งท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองหรือเทศบาลนครโดยใช้ประกาศกระทรวงมหาดไทยย้ำอีกหนึ่งรอบว่าใช้ประกาศกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะ คุณจะตั้งนะครับจะตั้งเทศบาลใหม่ไม่ว่าจะเป็นตำบลเมืองหรือนครเนี่ยต้องใช้กฎหมายเดียวคือประกาศกระทรวงมหาดไทยย้ำอีกหนึ่งรอบนะประกาศกระทรวงมหาดไทยจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเทศบาลเยอะมากนะครับคราวนี้เทศบาลมีอยู่3ประเภทเราต้องจำให้ได้ว่า3ประเภทนี้คือมีตำบลมีเมืองมีนครเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนคร เทศบาลอำเภอไม่มีเทศบาลมหานครไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเทศบาลมีตำบลเมืองนคร โอเคนะคราวนี้เรามาดู เทศบาลตำบลก็คือท้องถิ่นซึ่งมีประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลเห็นไหมใช้กระดาษประกาศกระทรวงมหาดไทยเห็นไหมครับ เทศบาลเมืองได้แก่ท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัดสังเกตดูจังหวัดเราเนี่ยเห็นไหมจะต้องมีศาลากลางจังหวัดใช่ไหมตรงนั้นก็จะกลายเป็นเทศบาลเมืองนะครับ หรือมีราษฎรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไปซึ่งมีประกาศกระทรวงมหาดไทยเห็นไหม ยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเทศบาลนครล่ะเทศบาลเมืองเนี่ยมีราษฎรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไปส่วนเทศบาลนครเนี่ยจะต้องมีราษฎรตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไป นะครับประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะเป็นเทศบาลนครด้วย คราวนี้การเปลี่ยนชื่อเทศบาลหรือการเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาลให้กระทำโดยประกาศกระทรวงมหาดไทยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะครับประกาศกระทรวงมหาดไทยจะเกี่ยวข้องกับเทศบาล นะฮะคราวนี้เมื่อกี้เราดูของอบจไปแล้วเราต้องมาดูของเทศบาลกันบ้างก็คือ มีสภาเทศบาลใช่ไหมครับเรียกกันสั้นว่าสธ.แล้วก็มีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเนี่ยให้มีสธ.กี่คน12คนเทศบาลเมืองให้มี18คนเทศบาลนครให้มี24คนก็เพิ่มทีละ4ครับ ผมให้สูตรไว้ตรงนี้คือบมนบมนบก็ตำบลมก็เมืองนก็นคร12 18 24ง่ายไหม ให้อยู่ในตำแหน่งได้คราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งโอเคนะครับ คราวนี้นายกรัฐมนตรีนายกเทศมนตรีสิขออภัย ให้สังเกตว่านายกเทศมนตรีเนี่ยตรงนี้ก็ออกข้อสอบได้แล้วเห็นไหมถามว่า นายก ที่ประจำในเทศบาลอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราสังเกตอยู่นะก็จะมีนายกเมืองพัทยาใช่ไหมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ไม่มีนายกเทศบาลนะครับมีแต่นายกเทศมนตรี นะครับ อายุไม่ต่ำกว่า35ปีบริบูรณ์มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเพราะฉะนั้นเราต้องนึกไปถึง อบจ.ทุกอย่างจะเหมือนกับอบจ.เด้ ฟังนะครับนายกเทศมนตรีมีวาระ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งติดต่อเกิน2วาระไม่ได้โอเคนะ คราวนี้เหมือนเดิมนายกเทศมนตรีและสท.ลาออกโดยยื่นหนังสือต่อ ผู้ว่าราชการจังหวัดอีกแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับ นายกเทศมนตรีอาจแต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกินดังนี้ นายกเทศมนตรีถ้าเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนคร2 3 4ไม่เกิน2คนไม่เกิน3คนไม่เกิน4คนตรงนี้ให้ไปแล้วนะครับรองนายกเทศมนตรีมีอะไรบ้างมาดู รองนายกเทศมนตรีก็จะมีอย่างนี้เลยนะครับเทศบาลตำบลก็2เทศบาลเมืองก็3เทศบาลนครก็4บมน2 3 4นะจำง่ายไหมง่ายนะครับง่ายง่ายฮะไม่ยากนะครับ คราวนี้ไปดูต่อนะฮะเกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาเมืองพัทยาจะมีส่วนที่แตกต่างจาก แตกต่างจากอะไรจากเทศบาลจากอบต.จากอะไรอีกจากอบจ.นะครับ จะไม่เหมือนกันในเรื่องของคุณสมบัติของนายกนะฮะพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา 2542เนี่ยการจัดตั้งเมืองพัทยานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเพราะอะไรเพราะพัทยาอยู่ในชลบุรีไงกฎหมายนี้เป็นกฎหมายเดียวนะครับของท้องถิ่นที่ถามว่าผู้ว่าราชการจังหวัดคืออะไรหมายถึงอะไรคือผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีโอเคนะครับเพราะว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายเดียวเนาะ ดูให้จัดตั้งเมืองพัทยาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอาณาเขตเมืองพัทยาที่มีอยู่ในวันก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้เมืองพัทยามีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ การแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขตเมืองพัทยาให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาคำว่าพระราชกฤษฎีกาเมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะ ในเรื่องของระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นใช้อันเดียวกันคราวนี้ก็มีเหมือนเดิมสภาเมืองพัทยา นี่ออกข้อสอบเมื่อครั้งที่แล้วในท้องถิ่น61ถามว่าสภาเมืองพัทยาประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวนกี่คนเพราะฉะนั้นตอบ24คนนะครับซึ่งเลือกตั้งโดยราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเมืองพัทยาคราวนี้ก็อยู่ได้เหมือนเดิม นะครับคราวละ4ปีเหมือนกันนะฮะคือวาระเนี่ยคราวละ4ปีนะครับคราวนี้เราต้องสังเกตตรงนี้ดีๆนะฮะสมาชิกสภาเมืองพัทยาเนี่ยจะลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อประธานสภานะฮะ เขาจะมีประธานสภานะครับนั่นคือประธานสภาเมืองพัทยาเนี่ยก็จะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งนะครับคราวนี้ เราอ่านมาอย่างหนึ่งก็คือเช่นพวกเทศบาลอบจเนี่ยพวกสทหรือสจเนี่ยจะลาออกก็ต้องลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหมแต่ สมาชิกสภาเมืองพัทยาเนี่ยจะลาออกต้องยื่นหนังสือลาออกต่อประธานสภาเมืองพัทยา นะครับโอเคนะจำนะ คราวนี้ให้มีประธานสภาเมืองพัทยา1คนและรองประธานสภาเมืองพัทยาจำนวน2คนแล้วเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งประธาน1คนรอง2คนให้จำตรงนี้โฟกัสไว้ประธานสภาเมืองพัทยาและรองประธานเนี่ย เขาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้2คนนี้ไอ้ประธานกับไอ้รองประธานเนี่ยมันจะลาออกมันต้องยื่นหนังสือลาออกต่อกับใคร กับผู้ว่าราชการจังหวัดโอเคนะครับเพราะผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งมัน ใครแต่งตั้งมันมันต้องลาออกกับคนนั้นโอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมให้ keyword ไว้ตรงนี้แหละจำ นะครับสมาชิกสภาเมืองพัทยาลาออกต่อประธานสภาแต่ถ้าประธานสภาหรือรองประธานสภาจะลาออกต้องลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดโอเคนะ คราวนี้เหมือนกันมาดูนายกคุณสมบัติคล้ายๆกับเทศบาลแต่จะแตกต่างอย่างหนึ่งแต่ผมไม่ได้เอาลงมาในนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับให้มีอายุไม่ต่ำกว่า35ปีบริบูรณ์มีเวลา4ปีนับจากวันเลือกตั้งติดต่อเกิน2วาระไม่ได้นะครับนายกเมืองพัทยาจะลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดคราวนี้ในคุณสมบัติมันเนี่ย บางของอบจที่ผมบอกให้ฟังไว้ก็คืออะไรในเรื่องของคุณสมบัติเช่นต้องจบปริญญาตรีใช่ไหม หรือเป็นเคยเป็น สจมาก่อนหรือเป็นสมาชิกมาก่อนเป็นผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อนนะครับแล้วคุณก็สามารถเลือกตั้งได้ลงเลือกตั้งได้แต่ ในเรื่องของพัทยาคุณต้องจบป.ตรีอย่างเดียวคุณไม่ว่าคุณจะเคยเป็นสจสทอะไรมาก่อนก็แล้วแต่ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาลง คุณต้องจบปริญญาตรีอย่างเดียวอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พัทยาจะ ไม่เหมือนของกับอบจอบตแล้วก็ เทศบาลโอเคนะครับวันนี้ก็จบการบันทึกวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยว เวลาตอนที่ผมบรรยายนะตอนนี้ก็จะเป็น เวลาตอนนี้ก็เที่ยงคืน15 นาทีแล้วนะครับก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอัพลงกลุ่มเลยนะครับก็สามารถติดตามได้เลยนะฮะสวัสดีครับ